เพื่อนเธอนะ
บายดีเด้อ
ไอ้ที่เธอนะ
คนเป็นหยัง
ไอ้ที่เธอจะเปียผม
เปียผมบ่เปียผมสิไปสาย
ไปเที่ยว
เที่ยวสาย
เปียผมเลี้ยงลูกอยู่เฮิน
<laughs>
ตลอดเข้าไปแต่ว่าถ้าถ้ามันแดงมันแดงนะ ถ้าดีนะ
ผู้หลังกัน
เสียแน่นอน
กัน
บายดีวะ บายดี อันนี้เลยทุทุจ้า สวัสดียามแดงๆเด้อป้าลุงเด้อ เฮ้ยสบายดีเฮ้ย <laughs>
แล้วเรื่องข้างหูหลัง
พูดเอ้ยขี่รถบุ่มบึ้มอยู่พี่น้องเอ้ยยามแรง
เรื่องข้างนึงหูหลังแล้ววันนี้นั่นหูหลังมันเน่านุ่มเขียวโบดหนานี่แต่ว่าทำไมยังเอาไปถอดออกดู อีผมฉันฉามันบอกว่าคือคนปากเซ่ไปเสียมันนะอีวะ
ๆเห็นอยู่ ข่อยก็เห็นอยู่แต่ว่าบ่ลืมชื่อเลย
อืมทำนองเสียงมันนะคือคนปากเซ่
เลือดข้างในหลังติ
อืม
จะย่านแน่เนาะ
ใช่เขาเบิ่งโทรศัพท์ให้
มีหยังลูก <laughs> มีหยังเด้ผู้ ได้หลานก็เป็นไปแล้วบัด <laughs> บ่เคยห้องก็ห้องบัด
ห้องไม่จะห้องเลยนี่นะคำที่ก็ห้องกว่า
โอ้ มาเด้อแม่นั่นเอาไปน้ำประตูจังพ่อจังเล่นรูปไป <laughs> เจนเอ้ย เจนี่ไปใส่นอ แล่นกระลุกกระลุ่มไปแล้วพี่น้องเอ้ย วัดนะวัดนะ บ่มือเฮือนบ่ ฮะ
เมื่อเมื่อยังล่ะ เรียกเลือดโต
<laughs> บ่เมื่อเว้ย <laughs> หาประตูเว้ย จังพ่อจังแล่นกระลุกกระลุ่มไปคิดว่าไปหยังคิดว่าไปผู้เดียวเพิ่นคิดดอก อ้วนเฮ็ดหยัง
ฟังบ่
เสียงโทรศัพท์ในเมื่อกี้เลย มันเป็นยังแบบมันดังนะ
บ่ตะกี้ข้อยก็คิดว่าพังเสียงคนส่งมาพ่อวงคือเห็นนั่นว่าเอาจ้ำไปเข้ากล้องอยู่บัดพังอยู่ <laughs> อ้าเตอผุนคนมาแต่บุญบ่พี่น้องเอ้ยคือสิแม่นเนาะ มาแต่บุญได้นี่ อ่า ลังโรวรวดมาเนี่ยไปบุญเว้ย
ไปซะ
บุญบ่
เดี๋ยวสิลองมัน ฟังใส่ข่าวสารแล้ว
ไปให้ขี่รถเก๋งกับโตเลย
<laughs> มาผู้เดียวนี่แล้ว
ขี่รถเก๋งมารับโตเลย
กรุกรุกินดิ
ไปเอาม่วงไป
มองไม่เห็น
ไปไปเอาไป ไป
เอาทุกอย่างเลย
อะไรดิอ่านขอชอดพี่อันนี้ หืม กรุกรุมขอชอดพี่อันนี้ บ่เจน ฝุ่นหลายหลาย มีแต่ขี้ฝุ่นขนาดว่าปิดเปิดปิดเปิดเดี๋ยวก็มีแต่ขี้ฝุ่น
ไปเลยไปเลยไปเลย ไปไปน้ำอีกไปน้ำเดียวกูมั้ย ไปเจ๊ เอามั้ย อย่า
<laughs> ได
เอาผม้เสียงได้นี่
แล้ว แล้วถือถืออันนี้มาข้างในเลย
บ่ กูคิดว่าแบบว่ามึงยันยังวะ จบไป
<laughs>
ไปน้ำมัน คนไปรักไปเล่นไปเลย เอาแบบอนุญาตมันให้ไปน้ำกู ไปก็อย่างไรอยู่ บ่
บ่อยากให้ไปนี่ติ
ไปมันหายเลย
อืม
ไป
ไปเอาหมักม่วงก็เด้อเพื่อนลุง หมักม่วงมันข่อยก็อยากจ้อยจ้อยคิดว่าอยากชิมอยู่จักคำสองคำมันยัน
ว่าได้
<laughs>
อยากจะกินโลด
แต่ว่ามันบ่อยากปานใดแต่มื้อนั้นมื้อข่อยอยู่ผู้เดียวมื้อนั้นอยากอยาก อยากแท้อยากว่าอะไรเฮ้ย
ตอนนี้หายากหรือยัง
หายแล้วอ่านี่เรามาปลูกไว้ มายัง ชูเวอร์ อ๋อเป็นโรคแท้ ก็ยอมถมแล้วเด้อเฮ้ย บ่ได้ขำสะพานเด้อเฮ้ย
ไม่แม่บริเต้น
อืม มีสะพาน
เอาต้นนี้มันมันเปรี้ยวเพราะ
ตัวนี้พอดีกินอีกานี่กินเบิดปีแล้วต้นนี้ ป้ามันหล่นนะ
มันนั่น
อ๋อ
มันหล่น
ไปสิร้ายให้ตัวหล่นนี่ เอาพอดีกินนะนะ
พอดีกินแล้วก็ยัง กินแล้วพอดีถึงไงเนี่ย
อืม
โคน
ผู้พักกันนะแกงอ่าแกงหน่อไม้
เอาไปไหม
อืม คือเอาหมากไงแต่ก็ชื่อหมากหมากไง
ทำนี่แล้ว
ชับนี่บ่ เด้พี่น่ะอันเทิงพี่กะ
มันมัน
อือเฮ้ย เอาเทิงที่เฮ้ย
เอาถึงเลย เอาสูง
เอาเฮ้ย
เอาสูงแล้ว เปิดกระเตี้ยวะ
ดี อันนี้หมวกแอปเปิลเนาะ แอปเปิล
อีกายนี่ต้นนี้ไม่ได้เป็น มันพูดว่าง่วงนะ
บ่ได้เป็นปีกไก่
เนาะ
ป้าผู้ใดน้ำแปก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 เดียว
แบบแบบที่นรกนั่น
อื
ม่วงแก้มแดงบอกเทียม
ม นี่ เป็นวินเป็นเวียงอยู่พุ่นน่ะแปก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 อยู่ ซักแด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 กอยู่
มันบ่ มันบ่เป็นวินบ่น่ะ
อืม
ม่วงยังจะว่าเขียวๆนี่
จักแล้วบ่เคยบ่เคยเห็นบ่เคยกิน เมืองมองมันดิ มองมันไปอะ
มันเป็นลิ้นเนาะ
นี่น่ะ อันนี้ก็ประตูปลูกกัน หมักกล้วยแล้วเห็ดจองอันก็ได้อยู่
ไม่สีชุกเลยเป็น
ป้าเตอปุ่นพี่น้องเอ้ย น้ำสักอย่างแดงแดกอยู่อืม
มันเป็นวิทย์ไม่ได้
อืมเป็นวินเป็นเวียนในน้ำ อันเดียวกันนะว่า
เดียวเอออันเดียวกัน เอาไปไป
เอามะม่วงกินส้มพี่น้องเอ้ย
ไปเอาไป
พอเนาะ
โอ้ มันเวียนหัวได้ หัวเงิน
อืม ได้แล้วก็มือ
แล้วก็ไม่
ได้แล้วก็ป้ายดิ
เจ็ดกระโปย
เนี่ยอัน
เนี่ย
น้ำดอกไม้บ่นี่
อืมจบ เจ็ดกระโปย กาดบ่
ก้านตัวปุตัว
ใส่เรียนเรียนใช้ใช่ไหม
แนว นี่แนว
เดี๋ยวไปทำอะไรที่นั่น
ข้าวมะม่วง เจ้าหัวได้แท้ คือเห็นเดี๋ยวชาวบ้านนี่บ่ ใช่นะไว้กินฉมคือบ่เห็นแตงแก้วนะ คือบ่แตงแก้ว อ้าวเจ้าว่าอยากกินฉมไผเว้า ไผเว้าอยากกินฉมเนาะ
เพิ่นสิมากินเงินเพิ่นบาด
เพราะว่าข่อยจะเมื่อกินเรื่องแหละ
แล้วแต่ใช่ของเนี่ยเจ้าว่าอยากกินฉมเลยเพิ่นว่าไปเอามะม่วงมากินว่ะ
เราบ่กิน
อืม
เอาคืออยากกินแต่ว่า เราอยากกิน
ที่เราเพิ่นอยากกินเดี๋ยวนี้ซั่นเนาะ
ถามเขาก่อน
ถามก่อนดิ
ทำเขากินในชีเฮ็ด
ถ้าเขากินแล้วจะกินแล้วกัน
อืม
มาแล้วทำเขากินในชีเฮ็ด
ถ้าเขาบ่กินเข้าไป กินคนเดียวแซ่บไม่กินด้วยก็ แต่กินคนเดียวอ่ะ
ลูกหลานยำยะอยู่พี่น้องเอ้ย ฮันเนียว
น่ะรวยมา
กินอยู่นี่บ่จ้อย
เนียว
กินอยู่นี่หรือกินอยู่ไส
เออกินอยู่นี่ลูกบอก
กินได้เนาะเฮ็ดได้
ถ้ากินอยู่นี่แล้วไปแต่งแจว
เรียนผมใช้ก้าไม่ใช่มิน
นะ เพิ่งเลยเนาะ
อืม
เฮ็ดจังน่ะ
นะโอ้ยอย่างมาเฮ้ย
เฮ็ดจังสี่หาโมง
เฮ็ดได้บัดนี้
เสียแน่
นอน
นี่ตู้นี่ตู้เวนเอามาใช่นี่ เอามาแต่หน้าบ่อย่างผงเวิงผงเวิงผงเบิง
โอ้ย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 นั่นแหละ
ผงเวิงผงเวิงผงเวง
ไปตาคอมันนี่นะ
โอ้ยเป็นไผมาเฮ้ย ฮัน
สู้ได้ยังนะพวกแม่
ป้าลมแท้นี่เนาะ
อ้าวกลมๆนะตีกลมๆเลย
อัน จักขี้เปียแบบใดพี่น้องเอ้ยเพื่อนเชิมช่วยให้กันนี่ แนวใดผลดูกระถือกระปุกนังติ้วยังเด็กยังเด็กอยู่ ไปเชเด้บัดนี้บ่เจน เปียผมเลี้ยงลูกบ่เจน
เขาบอกให้เปียสุดสวด
เปียชวด ชวดไปได้เด้บัดนี้
สวดเพื่อนเขาส่งมาให้เบิ่งนะ
อืม
โอ้ยบ่ได้บ่ได้
อันนั้นบ่
ป้าจอยจอยไม่ยังอีกบาทนี้นะ
อันยาวๆหั่นบ่
งานเก่าๆปะจอย
เนี่ย
เอาอันสุดสวดนี่นะ
มีการชวดอยู่บ่
นน โคนมันโคนเป็นปวกเลยป้าจอย
พวกเฮ็ดปวกยาวหั่นบ่
โมแมน
บ่ยาวบ่
คนที่ปวดหลับ
ปวกทำ
ที่ปวดกับพาม
เอาเช้าเจ้าน่าชมมันเถิงเนาะฮะเนี่ยบ่ได้บ่ได้เบิ่งเนาะ
อืม
ยังเห็ดคากว่าส่งมาให้เบิ่ง
ของดีติ
เบิ่งวาดนี่ มาตายกันเงี้ยอยากเบิ่งอยากเบิ่ง
ยังอีกติ
แบบฉันก็ขึ้นอยากอยู่บ่เนาะเฮ้ยเดี๋ยวให้คิดแบบฮักแต่ฮักแต่นะคะ
ค่ะ โอ้ ถือว่าจักไปแล้วเขา
ยังลูกยัง
เขาต้องการไปชาตินั้น
ต้องการอยู่แต่ว่ามันมันเห็น
เขาว่าโอ้เป็นได้ดูดเขาว่ะ
อืม
มันเห็นอีเหมาะใครอยู่แต่มันเห็นตัวน้ำ
เอาว่ะ
โอ้กินเขาลงหมดแหละ
มันได้โต
อ่ะเงินเอ้ย
ไม่ยัง
แต่มีห้องอยู่นี่นะ
ไม่ยังลูกไม่ยัง ไม่ยัง <laughs> จอยปวกพ่นอยู่นี่ติ
เว้าเรื่องเฮ็ดปวก อัดโคตรเฮ็ดปวกทำ
บิวบิว
เฮ็ดปวกน้ำคามบ่
ข่าวข่าวโทรศัพท์แม่แล้วก็ลงในห้องแม่แล้วเลิกเกินเกินสีดำตัวสีดำเลิกเลิกตัวแม่เลิก
จักอยู่บ่ลูกจักอยู่บ่โอ้
ฮะ ไม่ยากมา
อย่างนี้บัดลูกกูเนาะ
เด็ดโยคะนั่นมาเนี่ย
อืม
อืมขาฉีกก็เคย
ว่าอัน เปียชุดเลยป่ะดิ
ชื่ออะไรวะเป็น
ฮะ
เป็นโน่น
เอา
ไปลูกดีนะบ้าน
มา
เฮ็ดแบบโน้นๆบ่เฮ้ยนะ
เอ้ย
เดี๋ยวแบบชุดสวดแล้วแหละ
อืมชวดๆเดียวยาวๆติ <laughs> เจน
เกี่ยวไม่ได้จริงๆนี่แล้วกัน
อุกใจนำเด้
แล้วโกรธไหมเนาะเราก็ได้ ตัวหนึ่งมันคือคือกว่าเลยที่เนาะ
โอ้ย ยังเห็นที่หาอยู่ วิวเอาไหมลูก
เมเจนี่มีพ่อแม่แม่มันอ๋อเจ้าผุนอืม
วิวอ่ะ วิวอ่ะแม่คนเก่งแม่นี่นะเอาโทรศัพท์ในห้องแม่มาให้ได้
ปาเต้าผุน
อื
เด้อเครื่อง
มจูน
จอยอยากจอย
โทรศัพท์แม่เครื่องสีดำเด้อเด้อ
หัว
เนี่ย
ผู้ช่วยที่ด
นี่เอามีปุ้ยให้ป้าจอยเบิ่งนี่
ีคุณ คุณคุณ อืม
จอยนอนแรงขึ้นเห็นมันจักสิ
มีปุ้ยคอยาวๆหันให้ป้าจอยเบิ่งเราบ่เคย
อืม
ขึ้น
เห็นนี่ไว้
ขึ้นเห็นขึ้นเห็นกับใครยุบบริยาเนาะ ขึ้นเห็น
เอาคอยาวแล้วส่งเด็กใส่คอนี่
ย่านกันเด้อบางอย่างก็คือย่านกันเด้อคนเฮาเนา
คอยาวเบิ่งเนาะ
<laughs> ตื่นมาฉลุงเด้อพี่แจ๊ค
ะ
เครื่องสีดำเด้อ
หมู่ยังชะลุ่งว่าก่อนว่า
ไหวเบิ่งกะยายันยันบ่จอยฉลุง
แม่กะได้ได้อยู่หรอกถอดแล้ว
โอ้สะดุ้งดอกเราก็ฉีนอนยิ้ม นั่งยิ้มคนนี้ดอก
<laughs>
ใครดอกเราจะ
ได้อะไรสิหัวได้เนาะ
อืม
บ่เจน นอนยิ้มนั่งยิ้มบ่
ว่าเราอารมณ์ดีแท้
น่าดีเนาะเลยเนาะ
<laughs>
ยังบ่ยาบ่ คนใหม่บ่
อ๋อ
คนเก่าเห็นไหม
เจ้าล่างเลย
อืม
คนเก่าคนนี้มันหักลายภาพได้
อืม
ลายกูของป้าพิงส่งมาอีกมาจ่อย
เอาแบบ เอาแบบ
นี่ช่วงมัดตัวตรงบ่
อืมส่งมาเขาไปเป็นเพื่อนกันมันอยู่หมองอันนั้นเนี่ยเขานะเก็บเก็บไม่ใช่เก็บมันเก็บสัตว์เก็บเสร็จให้ไว้ได้
เก็บข้อความ Messenger
อืม แบบตัวคือคือแปลกๆกับคือลายแท้ตัว นี่หรอก
โทรศัพท์ข่อยมันเพิ่งเป็นเมื่อวานนี่สงสัยแบบว่า ตอน
บอกเขาไปได้
ตอนมีไล่ จับแผลอะไรมันเป็นตอนนั้นแหละข่อยมาเบิ่ง
เป็นหยังเป็นมาได้
ตอนในคลิปมันก็ดังบ่
แล้ว
อันหลักชวดชวดชวดนะ
เอาลงคลิปกลางบอก
มันไฟช็อต
<laughs> ปิดประตูไว้เลยลูกเด้อ
โอเค
ไปแช่เขาจานลองเบิ่ง
อัพประตูไว้ได้ลงว่ะอัพประตูได้ลูก
แม่สารเนี่ยน้ำมันน้ำ
โอเค มา
ยันน้ำเข่าลายกลัวเพราะว่าล้างมือล้างอย่างเนาะเขาจับ
อืมอืมโอเค
ป้าจอยเบิ่งเด้อ
เขาเข่าของน้ำมองได้เขาเอาเข่าน้ำ
สถานี คุยป้าจอยเบิ่งก่อน
วางไว้นะอ่างเนี่ย
อืมเจ้าบ่บ่ยกเจ้าหามันบ่
อืม นี่น้ำเข่าไปจักน้ำแบบมันซึมมันหยังทีน่า
อ่ะป้าจอยพอดีเบิ่งเด้อ
อืม ดีบางผู้เดียวนะป้าจ้อย
บ่มันปิดบ่แห้ง
บ่ยังอยู่กดเข้าไป
อืมมีหยังบ่ได้บัดนี้อย่าอวยมาทางข่อยเด้อ
เบิ่งอะไรแล้วมันมีล่ะ
ป้าจ้อยแล้วเบิ่งของดีพี่น้องเอ้ยจักมีหยังเลยบ่ฮู้นำดอกอืม
คนก็คือน่ะก็ดี
อืม
คุณยิ่งได้เป็นผู้ชายไหน
อืม
ย่านย่านดี
นั่งลงนั่งลง
เอาเอาบ่ไหวบ่ไหว
เอาตัวกระเบื้องให้มันจักกว่าเลย
เบิ่ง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 ในป้าจอยสภาพที่ไหนวะ
หั่นยังใหญ่เบิ่งบัดอยู่ได้ดีตายเนาะ
บ่เบิ่งอยู่เบิ่งเกแล้วก็ยังใหญ่เบิ่งอยู่ มันนักกันนะ
เพื่อเพื่อที่ได้ไปเฮ็ดคือเขาสิ
เนี่ยบอกให้อ้วนเฮ็ดอยู่เพิ่นว่ายันจื้อได้เพิ่นว่า
บอกว่า
นี่
อ้วนอันเฮ็ดแม่เพิ่นน่ะบอกย่านเขาส่งมาให้กูอะ
โอ้ยตายแล้ว โอ้ย มันนี่
มียังมียังมียัง
ถ้ากันเฮ็ดแบบซี่ส่งมาที่ตัวเราตาย
มุ้ย จับ มุ้ย
อยู่บ่เป็นแน่ไอ้แบบนี้ ตายแล้ว
กล้าเข้าไปใส่มือ
อืมบ่กล้าเข้าไปใช่ไปใช่
แล้วเวลาลูกผัวลูกแฟนลูกผัวลูกเมียเนาะ
เดี๋ยวล้างมือแล้ว
ใช้ไหม
เปียแบบฉวดๆเจ้าก็เอาตัวหนึ่งช็อตเข้าไปบัดนี้
อะไรลูกลูกลูกผัวแล้วทั้งทั้งเมียนะลูกเต้าเราเห็นเนาะแบบโอ๊ยโอ๊ยทิมให้
บ่เห็นเนาะจำเนาะ
เออ บิวสิไปใช่บิว
บิวไปไทยจักอันนี้
บิวดิสิไปใช้
ไปใช่
บิวจะไปใช้บิว
ไปไหน
บ่ได้ว่าอีป่านำกันแต่เดี๋ยวนี้จักเป็นจั่งใดบ่ หึ
จักเป็นยังบิวอ่ะ
เออวิวคืองามแต่ว่าเดี๋ยวนี้วะ
อืมงามกว่าเก่าได้เดี๋ยวนี้นะ
ขาวขาวหนานะ
อืมหน้าใสใสแก้ม
เออ
ครีมอย่างวะ
ใสอ่องต้องอยู
รักครีม่แม่ไว้ใส่จักนี่
ขืนเนาะขืนหลังมือนะ
อืม บอกกันในข้อใส่ครีมดีกะหน้าใสอ่องต้องอยู่เออผิวก็นิ่มนวลนิ่มนวล
ไอ้ก็งาม
<laughs>
หน้าก็ขาว
ผมก็นิ่มงามติ
มือหาผมตัวตัวชามันคือพอหอม
บังหัวปกไอ้ลูกบังหัวปกไอ้ลูก
เอ้าพี่บ้าบ่ซาบ่ใช่ยัง
เอาไว้ เอาไว้
อ้าวประตูไว้ซานะสีเขียวนี่หอมหอมนะเขียวหอมหอมแห้งเลย
อืม
เปียบ่เปียบ่เจ้า
เจ๊เจ๊
เปียไหมเจนี่กะ ลูกได้ใช้ลูกสาวใหญ่นี่บ่เปียไหมบ่นี่ เปียลูกสาวใหญ่ไหมเลยนี่
เด้อ เดี๋ยวจะอุ้มจานแล้วบิวน้องลองเช็ดกันเลยบิว ไปเจ๊เจ๊เจ๊ เจ๊ไม่เอาบิวเด้อเด้อ
เจ๊เจ๊แม่เอาวาสนาก็เด้อ อืม
เจ๊เจ๊เจ๊มาป้าใจเอาวะเอาวะเจ๊เจ๊มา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 
โอ้
จะอุ้มเอา
อื้อหือ
โอ้
แพง
ยันมุดลูกรุดกัน
สำมิดน้ำตาลน้ำอ้อย <laughs> โอ้ พุ่น
จับยันปากเลย
ลานก็มีแต่พุ่นช่วยเงางามผู้นั้นก็ได้
โอ้ยอยากให้แม่มัน
ไอ้หัว
เดินขึ้นท่าเลยเนาะอะไร
อุ้มขึ้นวัดภูได้พี่นางขึ้นวัดภูจำปาชักได้
อ๋อวานนี่ คอยอุ้มไปชวนเลย มันบ่ลง
คันคันไปอุ้มไปเที่ยววัดภูนี่สิไหวอยู่บ่เนาะอุ้มขึ้นเนาะ
เออโอ้ยบ่ไหวหรอกแต่กันเดียวกันยังบ่กล้าขึ้น
ตายแล้ว
เมื่อยเลยเขาขึ้นปีหน้ายังขึ้นมันจะเป็นไข้
ตอนนั้นรีวิววะ นางรีวิวว่าตอน
มันขึ้นอันกระถอดเกิดคอยชันเรือละขันนะเฮ้ยมันขึ้นไปแล้วมันเดี๋ยวมามันชันเนี่ยย่านเลย
พอเต้ากุ้งเนาะตอนเนาะ เต้ากุ้งเนาะ บ่
อืม
ย่างขึ้นมาที่ปกตินะ
ยังหลังไป
ข้อยก็ยังบ่ได้เคยไปเห็นจักเทื่อแต่ได้ยินเพิ่นเว้าซื่อข้อยก็กับเห็นในภาพในหยังซื่อ
ย่าน
เพิ่นเว้าว่าสูงสูง
ยังนี่ ยังมาเสือในนี่เป็นเต้านี่อะไรนี่
<laughs>
เช็ดขวัญมันอะไร ดึงดึงดึงมาดิดึงดึงมาดินี่ เร่พอหรือส่งเสียงมาเลยเนี่ยไปบ่ ไปเว้ย
ไม่ใช่ เอาแตกแล้วบ่
ไปอ้วนมาชง
ไปบุญธาตุโพนใช่บ่
เธอไปเอาลูกเอาเต้าเอาเขาดิ
เราพี่นาง ไปบุญธาตุโพน บอกไอ้ตาด้วยเราอยู่ไปนะมิจ๊ะ คือได้ยินว่าเราอยากไป
ไปเว้ย ไปเว้ยจ้ะ
บ่ไปดอก
ไปอะไรมึงเนี่ยกะ
เอาไปแล้วแล้ว
บ่บ่บ่
ไม่ไปด้วยดอก
ไปคิดฮอดมันนอนจะ
ไปไหม
ไม่
จอด ถ้าไปไปจะพาไม่ได้คิดเห็นมันนอนจะจอด
<laughs>
ว่านี่นะไม่ยังลูกไม่ยังโอ้ยอย่าเอาลงนะอย่าเอาลง
บอกไอ้ตารู้ว่ามีตู้สิพาไปบ่เอ้ยนะมีตู้อยากไปอยากไปแน่บ่อยากไปแน่ว่ามีตู้กะ
เว้นจำจับ
เราจะไปทางเว้นจ้า
คือได้ยินว่าเราสิไปตอนเว้นหากแต่ว่ามีตู้จักสิได้ไปหรือบ่ได้ไปเราบ่หันปานใด
เอาชวนไปบุญธาตุโพนไปบ่ น้องเจ้าแหละ
อ่าน่ะออกมาแล้ว
ฮะ ตอนนี้แหละ ตอนนี้กับประมาณทุ่มหนึ่ง
อืม <laughs> ไปบ่
แต่จะไปเว้นบ่ายผ้าสิหรอ บ่ายผ้าบ่ ไปว่าเตียง อืมส่งมาเตียงมาโบกไปบ่หาเงินในอ้วน ป้า อ้วน
อยากได้แต่แม่บุเดงนะมากระแตบุอยากได้
แต่ขูดบ่มา
พูดอยู่น่ะ ทำมาแม่บุเดงอยากได้ไว้ใช้ต้มสเกง
ใช่บ่ใจบ่ เออใช่ เห็นไปกันตลอดเนาะหน้าน้ำจะไปบ่
จากการชิทับ
น่าไปทางเดียวกันเด้เนาะ
ฮะ
เอ้า
การชิทับไปพ่อ
หมู่เขาเด้
เป็นไปได้บัดบ่อื้อบัดบ่ตู้อยากไปอีก
หมู่เขากับหน้าก็ไปทางเดียวกัน
ไปน้ำตู้
พุ่นน่ะป้าพิงมาแล้วแน่นแอดพุ่นน่ะป้าตอนนอกมานาก็ไปเนาะ
เอาพักเอาพัก
<laughs>
ไปจอดอีกเนาะคลองแล้ว
อืม
นี่
ก็แพงเลยผัวแล้วสิหา
มึงสิไปน้ำแมงบ่
คือว่าห้าสิบล้านบ่
ทองได้ ห้าสิบล้านข้ามบาทหนึ่งบ่
พวกก็เอาแพง
อืม
ไปเฮ้ยน่ะ
ก็บ่ ผัวกาก็สิเฒ่าแพงเลยเนาะ
เนาะ <laughs> งานเนอะ
เอาลายพวก
เจ้าเอาเท่าไดเฮ้ยเจ้าเว้าเว้าตามเหมาะตามชมตามควรเนาะตาม
ว่าตามเหมาะสมเด้อข่อยอ่ะ
อืมตามเหมาะชมตามควรนะตามฮีตคองอะนะ
ข่อยจะเอาแบบว่า
น้าบ่
ลองหาสิล้าน
เบิ่งก่อนนะบอก
บาทหนึ่ง
เอา
ผู้ที่มาเอาข่อยอ่ะมัน
ก็เว้าก่อนในใจเดียวนี่หั้นนะ <laughs> งานมีเดี๋ยวผมมีอีก
เอาถ้าผู้แบบว่า
เอาความในใจว่าเออความเหมาะชมซำไหน
ข่อยนะจะเอาชาวบ้านชาวเมืองแต่ว่าบ่เอาแพงขนาดนั้นข่อยจะเอา
อืม โอเคขนาดนั้นบ่
รู้ว่าพ่อกันบ้างเท่าไหร่ ท่องกันนักเลยดิเฮ้ย อีบ้าถามว่าคารมเท่าไรพ่ออันแม่ แปดร้อยจีบเลย
<laughs>
นี่ว่าแปดร้อยจีบเลย
อืม
มี
ให้พันหนึ่งเลยซะติ
บ่
ป้าตัวนี้ได้ประเวียนตัวน่ะ
เราจะเอาได้
สามพันหนึ่งมาเฮือนสามพันกี่
เราจะเอาลองพาไปเรากี่พ่อเหรอ
ใจลูกสาวแล้ววะ เราหวั่นใจว่านะ
บอกเขาหากินมาแก้
ข่อยอ่ะ สิ
เอาทำได้ทำ
นั่นแหละ
อ่ะยังบ่ได้บอกจักเทื่อได้ข่อยถามมันก็ได้ <laughs> ข่อยนี่กะข่อยนี่กะยังบ่ออกจักเทื่อเนาะ
กินอยู่
บ่ค่อยค่อยจะเอาแบบว่าให้มันนั่นเฮ็ดที่เฮ็ดคลองพอ
อืมสมมาพาควรบ้านเมืองเฮาเนาะ
อืมจะมาพาควร
อืม
เงินก็บ่ต้องเงินหลายเงินก็โยนมาให้ข่อยเอง
นะตะบาดนี้เขาสิมายื่นให้ไผก็มายื่นให้เจ้า
ขี้ข้านหาเงิน
นั่น
คือมันฉีกบ่เลย
มันศีลใช่บาทเบิ่นศีลเพ่ง
ลูกได้บาทแล้วไปรถไปอยากไปไปปะ
อืม
นอนตื่นเลยตื่นแต่เช้า
ข่อยสิเมื่อลงวัดลงวาติเฮ้ย
ลงวัดลงว่าเบิ่ง
ไหน
มันได้โอกาสนะ
<laughs> ข่อยสิเมื่อนอนลงวัดลงวาเพิ่นว่าอีกได้เพิ่นน่ะยันนอนตื่นสวยติยันบ่ทันลงวัดติเฮ้ย <laughs> มีทางแก้บ่
มันปวดบนจินเลยต้องเป็นหยัง
บ่หาบ่ดองไงบ่ อันบุญที่เช้าเจ้าบ่ได้ไปเด้อเนาะเจ้าก็เนาะ
ที่เก้าที่สอง
ใช่ที่ช่องไปอยู่
สองไปเมื่อเดียวแล้ว
เอ้าก็มื้อเดียวกัน <laughs> ไปกันได้เนาะ
เดี๋ยวก็ไปเลย
เออมื้อเดียวก็ไปอยู่
ไปมือ มือที่แบบว่าไปก็ไปจอยแหละเนาะ
อืม
มันบอก
กินยังไง
มือจะพายเอาไว้ไป ที่เพิ่นไปเนาะที่เจ้าแล้วไปเนาะ เดี๋ยวเตียงแล้วมันไม่ได้เป็นน้ำลูกมันเป็นน้ำแมวนี่
กันเมื่อไปมือสุดท้ายกันก็บ่ไป
อืม
มันเจ็บหัวไง
ไปชวนข่อยไป
อืมเจ้าใช้น้ำเนาะมื้อนั้นเนาะ
เรียกว่าลูกกันไปก็ผัวกัน
ไปบ่ว่าไปบ่มื้อนั้นน่ะ
ไป จะไปสิล่ะยังลูกกันยัง
หากินปลา
อืม
มันเป็นเพื่อนมาแล้วบ่ผัดไทยหนูผัดไทยบ่
กินปลาหน้า
อืม
ไอ้เพื่อนไอ้ผัดไทยบ่
อืมอืม
ผัดไทย
เป็นมักน้อยนะ
อืม
เงินมึงหน่อย
มันน้อยอะ
<laughs> เอาหน่อย แล้วเขาเบิ่งในคิดว่าแห้งเนาะบักหน่อย
ใครได้ใครกว่าปักเข่าได้เนาะ
อืม
ปักน้อย
มันจะว่าบักเนี่ยมันจะว่าบักเนี่ยจะเถาหน่วย
แม่นะ น้อยนั้น
ถามหน่อยนะบ่ติ
หลาครับแม่
มา
หลาครับ
ของเพื่อนบักลา
เออบักหลาบักหลาแล้วเพิ่น
หลาครับ
ยังบอกยังถามเพิ่นอยู่เท่าใดสมมาพอควรอยู่เทื่อส่ง เอฟ ซี อยากนั่นได้ซะเนาะเทื่อมีผู้อยากมาจีบมาหยังเจ้าเด้ฉันว่าจักฮู้ว่า
ค่อยนะ ก็ต้องจีบนะ
ว่าเท่าใด
แล้ว
อ้าวบ่จีบบ่บ่ทางอยู่
แต่งรถ มาขอรถ มาแต่งงานอีกขอ
ตั้งแต่ ตื่นนอนมามาขอเจ้าแล่นป๊อบบ่สิเฮ็ดจังไดเนาะ
ตายกันว่าบาจิคล้องมาจิกินสามมื้อสามคืนอยู่บ่แดง
เนาะ ข่อยก็ว่าอยู่ได้เดี๋ยวนี้นั่น
เราเมาแล้วกันสิไปนอนว่ะ
สิแบบว่าเอาคักๆก่อนนะป้าจ้อยเนาะ
เออ
แบบบนในทีมงานเฮานี่นะนี่
เมาเลยไปนอนเป็นอะไร
เมื่อยก็
เออ
นอน
นอน
ตื่นขึ้นมากินเป็นอะไร
ไปนอนแล้วก็ช่วงแล้วก็ลงมาว่ะสามมื้อเท่าเอ้ย
บ่
คักหน่อย
ว่ะนี่
ต้องกินน้ำต้องกินในเงี้ยต้องกินในเงี้ยวแล้วปลาจอยไปใช่
ว่ะว่ากับพ่อ ว่า
โอ
ไหม้
ย
เอา
เรื่องช่วงไว้แล้ว
อืม <laughs> ป้าจอยบ่ได้กินหยังนะ
เราหมูว่าอันนี้เบิดแล้วเนาะ
ป้าจอยกินน้ำเปล่า <laughs> บ่ได้กินหยังดอก
เมื่อยได้ ขี้ข้านได้ขี้ข้านได้
อืม
ข้านล่างถ้วย
ขันใจ
โยนลงหนองป้าได้
มีเธอเดียวนึง
ข้านเก็บโอ้โหจะกระเตงเลย
แต่งก็แต่งอีกแต่งแล้วก็แต่งอีกนี่นะนี่ก็ผู้ใหม่นั่นก็ผู้เก่าเนาะ
น่ะบักหลาคาไปเลย
เออ
มักละขับไปได้บ่
เราตอนนี้ไปล็อกกี้ได้บัตรเลยเนาะ
อืม
นะ
จักเราจักปีบ่รุ่นน้องเจ้าบ่
ถึงเด็ก
น้องอะไรบ่ขนาดแม่โซ่ยัง
น้องไงเนาะ น้องทะเลพุ่นน่ะ
ยังหน่อยก็ข่อยจักบ่หน่อยให้ซ้ำกัน ข่อยกับ
อืม
กันนี่นะเฮ้ยเอ้ยเห็ดสิปะไก่กูมู
แม่โซ่
ทีมงาน
<laughs> ลายก็มูก็งามเฮ้ย
ลายกูมูแล้ว
ลายก็มูก็เจ้าโตน้อยโตนั่นเนาะ
ข่อยข่อยกับแม่โซ่นะซ้ำกัน
อืม
หลายละสี่สามสิบหกแล้วปี
สามสามซ้ำกัน
สามสิบยังเจียวอ่ะ สามสิบยังเจียวเลย
มันยังมีเงินนะจ่ายตัวดิ
สาม ยังเจ้า
<laughs> หมอแล้วแต่เนาะบางคนน่ะ
แล้วแล้วแล้ว แล้วสามหาแล้ว
หามหาบ่จอย
อืม
สามห้าปีนี้นะ ปีเดือนเจ็ดคือมานี่นั่นสามสิบหก
ข่อยสามสิบสามสิบสามข่อย
ฮอดขวบ
แต่ค่อยเช้าไปคือสิเข้าสามสิบได้ค่อยนี่
เตียง เตียงสามสิบสองบ่
หน้าไปก่อนแล้ว
เตียงมันเป็นน้องข่อย
น้องบ่
สามสิบสองเลย
อืม
สามสิบสอง น้อยนะ
อันนี้ก็น้องบ่ให้น้องได้เนาะ
แท้แท้แท้
เชอซ้ำกันข่อย
แท้จริงเพื่อนมันพูดแล้ว
เมียว
นี่หยังมัน
แท้จริงว่าแท้แท้จริงเพื่อนมันเกิดเพื่อนบ่ได้ได้วันเดียว
วันที่เช้าป่ะ
อืม
วันที่เช้า
แต่ว่านี่มันเกิดน้ำโทรศัพท์อีซื่อแต่ว่า
เกิดอ่า
ในเฟซอีซื่อ
อืม มันก็ต้องบิวนะ
เออ
แต่วันเกิดแท้เดือนไหน
นะลูก
นี่
เดือนเดียวเดือนนี้แต่ว่าวันที่มันน่ะวันที่
ที่เช้า
ที่เช้า
อ่า
ของน้องวิวเช้าเอ็ด
โอ้ตรงกันเลยนะเอาใกล้กันเลยเนาะ
น้องวิวเดือนนี้ได้เช้าเอ็ดนะเฮ้ย
อืมอืม
ใกล้ได้เนาะ
จริงไม่ได้จัดดอกเฮ้ย
ได้
อืม
เถ่าเลย
อืมเราจัดค่ะ
อืม อืมดีละดิดีละดีละบ่นั่ง <laughs> คัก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 แล้วคักแล้ว
พักแล้วพักแล้วดิ เฮ้ยเถ่านะ
นี่ก็เตรียมไว้สิมาตีอยู่
อ้วน นั่งดินไปแล้วนะ
เออ
ตกโต๊ะใช่เด้อเฮ้ย
นี่ดู
เจนี่นั่งกินผู้เดียว
โอ้ก่อน
ตกเตียงเด้อ
อืม
เออ
ตำกระจกเด้ออันนี้ก็ไร
กินยังนะ
เฮ้ยมึงแม่แซ่บตูดแล้วนะ
มึงเนี่ยวัดวัด
อืม
พักแซ่บ
เอออันนี้นะคักได้เนี่ย
ใหญ่เนาะ ใหญ่เราเนี่ยมันหมักใหญ่
มักเนี่ย
วัดวัด
ตำลงไฟเยอะ
เบิ่งดูน้องกินยังแล้ววะ วิวน้องกินยังเบิ่งดูหาน้อง
มึงในเจนี่นั่งผู้เดียวก็มกอยู่
อันในโรงประตูนะวิว
ลาครับบักลาครับ ผัวเอ่ยรับสิโทรกลับไปหาเธอ อันนี้รับบ่รับฉันก็โทรได้
ทำก๋วยเจียวไม่กินก็ได้
ตลอด
จกในใช้
กินนะเล่นเนาะแต่ง
อืม
อยู่เกิดบ่
คือ
แม่ไปก่อยเจียวอ้วน นั่นน่ะ
เกิดไปพิมพ์ที่โดนเพื่อนจ้ะ
จะเอามากินเฮือน
อืมไม่กินเฮือนคนน่ะ
อย่าหรอกนั่งดินแล้วจะหาน้ำมันเนาะ
ภาษาโอเคนะเพื่อนพี่น้องเอ้ยสำหรับคลิปนี้ก็ไปแล้ว
คุณเขียนมึงกัน
อืม
เดี๋ยวพาไปสิ
แม่หยังแป๊บ
<laughs> อย่าพาไปอย่าพาไปหยุดก่อนหยุดก่อน <laughs> ไปดีเด้อไปแล้วพอกันในคลิปหน้าเด้อพี่น้องเด้อ
หยังแป๊บสบายดี